อันยองๆนะคะ สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH กันอีกแล้วนะคะ วันนี้สัปดาห์แห่ง ฮาโลวีนวาซานนะคะ มีจี้ฮาโลวีนเข้ามา ซึ่งฉันมีทุกจี้นะก็ไม่มี2จี้นะคะ ฉันไม่มีจี้หุ่นยนต์หมัดไล่กากับอันนี้ แต่ฉันไม่อยากได้อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ฉันมีแล้ว ฉันมีแล้ว ฉันมีแล้ว ฉันมีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ฉันรอคอยว่าถ้ามันมาอีกครั้ง ฉันจะทำมันก็คือหุ่นยนต์หมัดหุ่นไล่กานั่นเอง เปอร์เซ็นต์ไม่เพิ่มเพิ่มเติมคือความสวยและอย่างเดียวนะคะเรื่องดี เดี๋ยวเราจะมาหาอันนี้กันนะคะ ว่าเราจะเสียไปเท่าไหร่ ซึ่ง ในแพทนี้นะคะ ยังมีแพ็ค อันนี้ด้วยนะคะ แพ็คเนี่ยละ แพ็คเสียเงินเสียทองนะคะ เป็นไหนละ นี่ แพ็คนี้เท่าไหร่นะ อันนี้ซื้อได้2ครั้งหรอ เดี๋ยวฉันจะมาซื้อเพราะฉันอยากได้แป้นสปริงนะคะ เอาเก็บมาฮะ เก็บเอาไว้ใช้สำหรับตัวที่มี recharge เนาะ เดี๋ยวฉันไปเติมแป๊บเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะคะ นี่นี่นี่ตรงนี้ หรอเปิดทีละอันไม่ลุ้นไหมเปิดออฉันว่า ลุ้นให้มันจบๆทีเดียวไปเลยเรื่องดี อันนี้ละอันก็ได้นะคะ มารู้เป็นสปริง ฉันรู้สึกว่าเปิดอย่างนี้แล้วรู้สึกเหมือนจะไม่ได้เลยยังไงก็ไม่รู้ แป้นสปริง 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 ต้องแป้นสปริงเท่านั้น เรื่องนี้ ไกลปะ โอ้ ดีนะเนี่ย ดีอยู่นะเรื่องนี้ อุ้ยตึกลอยฟ้าถือว่าดีนะเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นซีรีส์ dark ไหมนะ ดีอยู่นะ อุ้ยอันแรกก็ดีแล้วโว้ยแป้นสปริงอยู่ไหน 1% หรอจริงหรอ ว้ายได้แล้ว เย้ เอ๊ะฉันมีหรือเปล่าฉันมีแล้วเปล่าวะแป้นสปริง อุ้ยได้ออฟป้องกัน29ด้วยเลิศ จบนะคะ69จบเรื่องนี้ 1% หรอเมื่อกี้เป็นลอยฟ้า มาลุ้นกัน หุ่นไล่กาเอาเลยมีหุ่นไล่กานิดนึงไหม มันเป็นกล่องเซตซีรีส์ฮาโลวีนนะจะมีแต่เฉพาะซีรีส์ฮาโลวีนเท่านั้น ไกด์บริจาคฮาโลวีนหรอไม่ค่อยเท่าไหร่ อุ้ยสิ่งที่ฉันอยากได้คือฉันได้หมดเลยตอนนี้นะคะ แฟนสปริงเลิศเอาไว้ใช้กับเอนิเจเอาไว้ใช้กับพวก มูนไลท์จินนี่อะไรเงี้ย โอเคไม่เป็นไรโอ้เลิศ ออกหมด2อัน ไหนด้วยสิเปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่ เอ๊ะอยู่ไหนนะเปอร์เซ็นต์เนี่ยเหรอ หุ่นยนต์ซุป 1% อุปกรณ์เขียนแบบตึกหล่อไล่ฉันออก 1% หล่อเล็กดีแรงมาก สปริงไดโนไม่เอาฉันมีแล้วฉันมีแล้วมอนสีส้ม เป็นกระโดด 18% โอ้ อุ้ยได้หมดเลยอ่ะชอบโอเคถือว่า69 บาทของเรา complete นะคะในส่วนนี้ มันเป็นเวอร์ชัน dark เปล่าวะ ว่าเวอร์ชันปกติอุ้ยเวอร์ชัน dark dark ปะไม่ dark เวอร์ชันปกติ หรอฉันจะดีใจทำไมฉันมีอยู่แล้วเป็นตึกอ่ะ เปอร์เซ็นต์เท่ากันด้วยอีวีนโหย นี่เป็นสปริงที่ฉันใฝ่หานะคะคริสเตียนระบุทองคริสเตียนระบุทอง มีอย่างอื่นไหมไม่มีแล้วไหม ฉันไม่เคยมีใช่ไหม นึกว่ามีแล้วก็มาเอาซ้ำไม่มีอุ้ยได้ S ได้เป็น S บวกเลยนะเธอถือว่าดีมากนะ เรื่องนี้ ลดเก็บมาให้บีฮยอนพวกรีชาร์จทั้งหลายแหล่นะคะ เป็นแปลนที่ดีมาก โอเคนะ เดี๋ยวเราจะไปเปิด กล่องดองก่อนฝนตกแรงมากทุกคนไลท์ดับก็คือดับมาตัวนี้ ซีอีเวน A บวกอะไรอ่ะ A บวกฮอละโขงเหรอ1 2 3 4เหรอ A บวก4เหรอนี่คือ A กิจกรรมเหรอเรื่องนี้ หรอและอะไรอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะอันนี้คือ A บวกกิจกรรมเหรอเรื่องนี้อุ้ยทำไมมีตั้ง4อันอ่ะ แรงมาก จริงเหรอ <laughs> อุ้ย A บวกกิจกรรมเหรอ ไหน อยู่ไหนกิจกรรมฉัน ว้ายของดอก A บวก4อันเรื่องนี้เลิศเวอร์อุ้ยอีเวนต์นี้อวยอ่ะอวยแล้วเหรอกินอวยมาแล้วเหรอเราต้องหา5ชิ้นนะ5 2 10ใช่ไหม2 5 10เรื่องนี้ว้ายได้มาแล้ว4แล้วก็มากโอ้ยไม่ไหว ไหนมีอีกไหมกล่องเห็นไหมฉันบอกแล้วกล่องเรามันเลิศอุ้ยมันเอามาจากไหนวะ เธอเอาจากไหนเยอะแยะน่ะน่ากลัวอยู่นะเรื่องนี้ นะคะตอนนี้เราก็เปิดของดองแรงโอยได้ S บวกทั้ง4ชิ้นไม่เคยเกิดปรากฏการณ์นี้ในช่องมาก่อนนะคะแต่ว่าเราต้องตามหาอีตั้ง3ชิ้นเลยนะวัตถุดิบอะไรแบบนี้แต่ว่าเราต้องหา A บวกอีก6เราก็จะปิดได้แล้วเพราะว่าเป้าหมายที่เราจะทำตอนนี้ก็คือ หุ่นยนต์หมัดไล่กานะคะที่ฉันรอคอยมานานละ เรื่องนี้5ชิ้นน่ะ เลดมอนเลดอะไรฉันก็มีหมดแล้วเนี่ย4อย่างเนี่ยฉันขาดอีตัวนี้ตัวเดียวนะคะเราต้องเก็บให้ได้ เดี๋ยวเราไปเริ่มเก็บกันเลยดีกว่านะคะฉันมีทั้งหมด 9,770 เนาะก็จะตีไปประมาณ29750 นะเรื่องนี้มาดูกันว่าจะได้ไหม rate เท่าไหร่เนี่ยไปดูซิ rate มันตัวขนาดนั้นเลยเหรอ rate A บวก 1.5 หรอก็ดีนะปกติ 1.29 นะคะ 1.5 A ปกติก็ 1.5 หรือเปล่าแล้วก็ 2.3 2.9 หรอ เรื่องนี้ เริ่มนะคะ มา เพราะ มาเลยไหมอุ้ย S เลิศอยากได้ S พอดีนะคะ จะอวยไหม อุ้ยมอยาก มอ นะฉันว่าชิ้นแน่แล้ว อ๋อ เฮ้ยมาแล้ว A บวกดี5ชิ้นที่5แล้วนะคะ เหลืออีก5ชิ้นเท่านั้นเรื่องนี้โอ้โห ฮาโลวีนคือวันของฉัน เขาเรียกว่าคลิปสั้นๆก็ดีนะขี้เกียจตัดไม่มาแล้วอันที่6 <laughs> อันที่6เธอแรงมากแรงโอยสุดๆเรื่องนี้6แล้ว1อ่ะเหลืออีก4อุ๊ยบาปกับ ครบยังหม้อสิหม้อเฮ้ยมาอีกแล้วอุ้ยลิลลี่มีสิทธิ์มา ร้ายไงวันที่เท่าไหร่อ่ะสัปดาห์นี้ มาหาเอ ตอนนี้เธอฉันจะโดนล็อกถ้วยหรอ มาแล้วเออันที่7นะคะเหลืออีก3อันเรื่องนี้ อุ้ยถ้วยต้องมาแล้วเนี่ยอีก3ชิ้นเอบวกถ้วยไปไหนวะ มาแล้ว ว่าครบ โอ้ย ถ้วย3อันเท่ากับ 3,000 หน่อยโอ้ยมาแล้วถ้วย8แล้วทรโคง8แล้วทุกคน อุ้ยถ้วยฉันอย่าบอกว่าฉันต้องเปิดหาถ้วยนะ โอ้โหถ้วยอีกตั้ง4อ่ะ โอ้โหหม้อ มาแล้ว โอเคถ้วย8แล้ว2ถ้วย อุ้ยมาแล้ว โอ้โหเธอ A บวกเลยอีกชิ้นเดียวเธออุ้ย A บวกมากอีเวนต์นี้ โอ้ยแบบเลี่ยๆแล้วถ้วยฉันล่ะ ถ้วย2ชิ้นกับ A บวก1ชิ้นอะไรจะออกก่อนกันมาลุ้นกันค่ะ ไม่มาแล้วถ้วยฉัน เดี๋ยวรอหมด500นี้เดี๋ยวฉันจะไปกดลูกอมดาวนะคะ ถ้วยละถ้วยถ้วยถ้วย ถ้วยอ่ะ ว่าถ้วยมันแจกวะ มีแจกไหมถ้วย มาแล้วมาแล้วถ้วยเหลืออีกหนึ่งโทรโขงก็เหลืออีกหนึ่ง มาแล้วมาแล้ว อุ้ยเธอโอยมากอีเวนต์นี้โอยเหรอเราเสียไปเท่าไหร่ละ 3,000 หรออุ้ย 3,500 ใช่ไหม เราเติมที่2 กาอุ้ย 3,500 3,500 ลดอยู่นะเรื่องดี ป้าเธอคิดสภาพว้ายครบแล้วด้วยถ้วยครบแล้วตอนนี้ เหลือ A บวกนะคะอันนี้เลยหรือเปล่าไม่ใช่โอ้เธออวยมากเลยอ่ะ กดอมดาวไหมเผื่อๆกดอมดาวดีกว่านะคะเผื่อออกในนี้ชิ้นสุดท้ายเพราะมันอวยเราขนาดนี้ละมันต้องออกแหละ โอ้โอ้ยเธอ โอ้ my god ออกจริง น่ากลัวมาก เธอน่ากลัวมากเรื่องนี้ โอยมาก ชิ้นสุดท้ายอมดาวนะคะทุกคน โอ้ my god and you know my savage เวอร์ ครบ จบนะคะอีเวนต์นี้ โอยแบบสุดนะคะหมดไปทั้งหมด 3,500 เพชรนะคะกับ 3,500 ลูกอมดาว แล้วก็ของดองฉันได้ A บวก4ชิ้นนะเธอเอาพิธิหารไหมเรื่องนี้เกินเบอร์เกินต่างมากนะ โอ้ยไม่ไหว บอกแล้วว่าอีหุ่นเนี้ยมันเป็นของฉันมันรอฉันอยู่ เรื่องนี้อันนี้จี้อะไรอ่ะสุ่มจี้อันนี้หรอ อ่ะเดี๋ยวเรากดแลกมาเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปแลกหุ่นหมัดไล่กากันนะคะทุกคน อ่ะเรียบร้อยนะคะแลกมาแล้วนะฮาโลวีนหุ่นยนต์หมัดเราจะแลกอันนี้แหละนะอันนี้ฉันก็มีแล้ว มีแล้วมีแล้วมีแบบ dark แล้วแบบ dark แล้วแบบ dark แล้วนี่ก็มีแล้ว มาส้มไม่เอาอันนี้มีแล้ว paint board มีแล้วอันนี้ยังไม่มีไม่ใช่นะคะ โอเคอ่ะแลกหุ่นหมัดเนาะ ปุ๊บ ดีสุดฉันก็รอเอลโลนี่ของฉัน มีแถมด้วยปะ มีแถมนะคะ แถมอันนี้นะคะเนี่ยฉันได้หมวกฟาโลนะฉันเป็นสายฮาโลวีนนะเนี่ย เดี๋ยวเราแลกอันนี้ด้วยอีก5ชิ้นนะคะ ปุ๊บ มาดูกันว่าได้อะไรวันนี้ดวงมันเฮงนะเว้ย โอ้ตัดดอกฟ้าด้วยนี่ ตั๋วบินเอฟวีตัดดอกฟ้าเธอมาดูเรื่องนี้ มาดูแล้วมันทำได้หรือเปล่า แล้วมาดู แล้วมาทำเนี่ยเรื่องนี้ โอ้ยอันนี้เหรออันนี้ไม่ดี ไม่มีอะไรดีๆวะในนั้นก็ฉันว่าตั๋วบินก็น่าดีสุดแล้วมั้ง ปึ๊บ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  อันนี้ไม่ค่อยดีแฮะ ทรโขงเหรอทรโขงนี่คือทรโขงวิทย์เหรออยากได้อะอยากได้อีกสองผ้าคลุมก็อยากได้เก็บไปเป็นคอลเลกชันน่ะ คอลเลกชันฮาโลวีนน่ะ แต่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 แม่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  โอ้ยมาแล้วโอ้ อุ้ยได้ป้องกันด้วยอุ้ยน้องอุ้ยเหลืออะไรตอนนี้เราเหลือทรโขงนะเธอว่าจะเก็บหมดเลยเหรอเนี่ยกล่องนี้ ทรโขงต้องออกอันสุดท้ายเท่านั้นอุ้ยทำไมมันอวยจังวะ ไอดีฉันหรือเปล่าเนี่ยเหมือนไม่ใช่ไอดีฉันตัวนี้ โอ้ยเลิศ ดิ ว้าย อุ้ยน่ากลัวมากอุ้ยขนลุกเลยแล้วได้ตกเมืองได้ตังค์ด้วย หุยแรงมากเรื่องนี้ <laughs> หุยเธอแรงมากอุ้ยน่ากลัวเสียวมากวันนี้อุ้ยเสียวจังเลยอุ้ยถ้าแบบเนี่ยตอนแรกที่เราเปิดใช่ไหม1 2 3 4เราไม่มีหมดเลยนะแล้วพอเราเปิดปุ๊บเราได้ครบหมดเลยทุกคนอุ้ยแรงมากน่ากลัวมากเรื่องนี้ แรงมากวิธีหารแรงมากสุดๆนะคะ โอ้ my god ดิ อู้ จะพอเหรอจะพอก่อนได้ถือกำเนิดแล้วเหรอต้องมีเป้าหมายถึงจะสามารถรับได้เป็นแถมออฟใช่ไหมโอเคเดี๋ยวค่อยกดแล้วก็มารีออฟแล้วกันเนาะอันนี้เป็นปาร์ตี้นะคะครบ6วันได้ตั๋ว ใหม่ด้วยนะคะ อ่ะโอเคเนาะอีเวนต์นี้ก็ประมาณนี้นะคะจี้ข้างลานท็อปฮาโลวีนก็ ดีมากๆนะคะก็มาหากันสำหรับใครที่ยังไม่มีอะไรส่วนตัวแล้วฉันมีแทบจะหมดทุกจี้แล้วนะจี้ที่มันโหดๆหลักๆในอีเวนต์ฉันก็มีอันนี้เราเพิ่งทำเสร็จไปน้องหุ่นไล่กาอวยมากนะคะ ของดองได้ S A บวก4ชิ้นน่ะเธออวยแค่ไหนคิดถึงใจดูเรื่องนี้เปิดไปก็อวยอยู่นะ 3,500 นะคะกับลูกอมดาว 3,500 อู้35 35หรอเรื่องนี้ อ่ะโอเคก็ใครทำนะคะก็ขอให้โชคดีมีใส่ละกันนะคะสำหรับอีเวนต์นี้แล้วก็ขอให้ปิดได้น้อยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ Happy Halloween ค่ะทุกคน